ก่อนเข้าสวนมื้อนี้ค่ะเฮาก็จะมากินข้าวหมกไก่สยามจ้า ร้านนี้เพิ่นก็จะตั้งอยู่ริมถนนพุทธมณฑลสาย เจ็ด ค่ะ จังหวัดนครปฐมนะคะอำเภอนครชัยศรีเพิ่นก็จะเปิดประมาณแปดโมงถึงสี่โมงแลงนะคะทุกคนทุกวันเลยเนาะดีหม่องหนึ่งคือมีห้องแอร์ค่ะ เย็นเซ่ๆค่ะทุกคนเฮาก็มานั่งถามเมนูอาหารค่ะมื้อนี้ก็มากันสามคนค่ะ ก่อนเข้าสวนเนาะเพราะว่าพี่แปมเฮ็ดโปรเจกต์งานส่งก็บ่ได้มาค่ะ ถ้าอากาศร้อนๆแบบนี้ก็ห้องนี้เลยค่ะห้องแอร์ค่ะ เมนูแรกที่มาค่ะ เต้าฮวยนมสดนะคะหรือว่าเต้าฮวย fruit salad เนาะเมนูน้องโอปอเลยจ้า แต่ว่าก็เก็บไว้ก่อนนะคะ อันนี้สั่งมาให้เด็กกินเลยค่ะ เมนูถัดมาค่ะ เย็นสดชื่นค่ะน้ำเก๊กฮวยเนาะสั่งสองแก้วกับพ่อค่ะทุกคนดูดนำกันค่ะ เพราะว่าแก้วใหญ่ใหญ่ค่ะ คือสิดูดบ่เบิดนะคะทุกคนประหยัดพร้อมจ้า ถัดมาจ้า เมนูของหวานมาก่อนเลยค่ะทุกคนของข้าวยังบ่มานะคะ อันนี้ให้ทายค่ะว่าหยังค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นปิ่นโตหน่อยค่ะ ปิ่นโตหน่อยก็จะเป็นปิ่นโตของหวานค่ะนี่จ้า เป็นลอดช่องค่ะทุกคน มีสองอันค่ะ อันนี้ก็เป็นของหวานเนาะค่ะทุกคน ข้างล่างเป็นน้ำแข็งค่ะ สดชื่นจ้า เก๊กฮวยก่อนค่ะทุกคน หลังจากนั้นนี่จ้ะเมนู signature ของเพิ่นเลยค่ะ ข้าวหมกไก่ค่ะอันนี้เป็นแบบธรรมดาเนาะ แล้วก็เป็นน้ำซุปเนาะ น้ำซุปก็จะเป็นน้ำซุปต้มยำไก่ค่ะทุกคน น้ำซุปเข้มข้น กระตุ้นรสเผ็ดเปรี้ยวหวานสะใจโอ้ยผู้ใดมักทานเผ็ดก็ ผสมพริกเข้าไปได้เลยค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเมนูเบาๆนะคะยามเช้าแบบนี้เนาะก่อนเข้าสวนของเฮาค่ะข้าวหมกไก่เพิ่นก็จะเป็นน่องหรือสะโพกเนาะขาวหอมหอมเครื่องเทศไก่นุ่มค่ะ ราดน้ำจิ้มจัดจ้านค่ะ พร้อมกับหอมเจียวกรอบๆค่ะแซ่บเวอร์แล้วก็ซดนี่เลยค่ะซดน้ำซุปเข้าไปตามโกโก้ค่ะ โอ้ย บอกเลยว่า อิ่มท้องแล้วก็อร่อยจ้ะเอามาลงมือกันเลยค่ะทุกคน หอมห่วยๆค่ะ อันดับแรกก็เอาช้อนขึ้นมาก่อนค่ะทุกคนหลังจากนั้นก็เอานี่เลยค่ะหอมเจียวเนาะโรยเข้าไปในข้าวค่ะ ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มก็จะเป็นเปรี้ยวหวานค่ะ มีรสชาติเผ็ดหน่อยนึงเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็เฮาก็ใส่น้ำจิ้มนิดนึงก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ เอาเนื้อไก่มาใส่ค่ะ นี่จ้ะ โอ้ยค่ะอ้าปากอย่างใหญ่เลยค่ะทุกคนเพราะว่าช้อนใหญ่เนาะค่ะ หลังจากนั้นก็ซดน้ำซุปตามค่ะ โอ้ย บอกเลยค่ะว่าแซ่บแฮงค่ะ บริการรวดเร็วค่ะ สั่งแป๊บเดียวก็ได้กินเนาะ ขนาดช่วงเที่ยงๆค่ะ คนหลายก็ยังบ่ได้รอนานนะคะ ทุกคน วัตถุดิบสิใส่ก็โอ้ยสดแฮงค่ะ รสชาติก็กลมกล่อมเครื่องเทศ น้ำซุปเข้มข้นทุกอย่างเลยค่ะทุกคน ที่สำคัญคือสะดวกสบายมีห้องแอร์บริการรวดเร็วค่ะ ราคากับพอประมาณค่ะ หลังจากนั้นค่ะ กินข้าวแล้วเราก็กินของหวานต่อจ้า เอาน้ำแข็งลงไปในลอดช่องก่อนนะคะ คนๆให้เข้ากันเนาะค่ะ หลังจากนั้นก็ตักซดจ้า ในร้านเพิ่นก็ยังมีน้ำพริกเนาะค่ะทุกคน นี่จ้ะเป็นน้ำพริกเราก็เอากลับบ้านได้เลยค่ะทุกคนหรือว่าเพิ่มหอมเจียวค่ะ หิ้วกลับบ้านได้ค่ะ
นี่ก็จะเป็นตู้เต้าฮวยนมสดค่ะ หรือว่าเต้าฮวย fruit salad เนาะค่ะทุกคน
ราคาก็บ่แพงค่ะเบาๆค่ะ มื้อนี้เราสามคนไม่เกินห้าร้อยบาทจ้ะทุกคน